เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปส่งมอบรถยนต์ด้วยกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม ISUZU แจ้งวัฒนะ นครหลวงนะฮะ กับวันนี้กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าออกรถได้จริงๆ แล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ ใส่ล้ออย่างเดียวก็สวยแล้วนะฮะ กับวันนี้นะฮะ กับรุ่น 4ประตู X Series Speed สีดำนะครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอชมได้เลยฮะกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทางช่อง Channel ของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ ก็คันนี้ฮะนี่ ตอนนี้กำลังนั่งรอลูกค้าเดินทางมารับรถอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ลูกค้าอยู่ไม่ไกลครับอยู่แถวบางกะดีนะฮะจังหวัดปทุมธานีก็คือทำใน นิคมแถวนิคมบางกะดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าดาวเยอะฮะเคสนี้ลูกค้าดาว 25% นะครับเดี๋ยวรายละเอียดค่างวดก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะฮะลูกค้าเลื่อน ดูได้เลยนะฮะว่ารายละเอียดของเคสนี้ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ค่างวดเท่าไหร่นะครับ จริงๆเคสนี้ก็คือลูกค้าก็ติดตาม มาในช่องทางของ YouTube ลูกค้าบอกว่าลูกค้าเคยเห็น คลิปหนึ่ง ก็ มาออกกับที่ผมนะฮะก็คือ เป็น คนรู้จักที่ซื้อรถกับผมแล้วเขามาเปิดดูแล้วบอกว่าอ้าวพี่เคสนี้ผมรู้จักเขาซื้อรถกับพี่ด้วยเหรอครับอะไรเงี้ยเขาบอกใช่ครับแล้วสุดท้ายลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมขอลองยื่นเอกสารดูหน่อย ก็ยินดีฮะไม่มีปัญหาครับลูกค้ายื่นมาก็ทำจัดผ่านแป๊บเดียวเพราะว่าหนึ่งก็คือลูกค้าดาวเยอะด้วยครับเคสนี้แล้วก็ ลูกค้าเครดิตดีนะครับเคสนี้ลูกค้าซื้อคนเดียวนะฮะดาว 25% นะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวไปชมกันฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับสำหรับ โปรโมชั่นของรถคันนี้แล้วก็การตกแต่งที่ลูกค้าสามารถออกแบบรถของตัวเองได้นะฮะเดี๋ยวไปชม คลิปนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้ฮะที่ส่งมอบได้จริงๆตาม โปรโมชั่นที่จัดไว้นะครับผม สำหรับคันนี้นะฮะ Cab 4 1.9 X Series Speed นะครับ กับ 4 ประตูสีดำคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็สวยแบบสุดๆนะฮะสำหรับการตกแต่งนะครับ สำหรับรุ่น X Series ก็อย่างที่บอกครับ ก็คือรถ รุ่นนี้ก็คือติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ รับประกัน 3 ปีแสนโลไปกับตัวรถนะครับ ส่วนล้ออันนี้ก็คือจะนอกเหนือจาก ที่มากับรถนะฮะ อันนี้คือมาแต่งมาเติมมาเสริมต่างหากนะครับเดี๋ยว ผมพาเดินชมคันนี้ดีกว่าครับ คันที่ส่งมอบคันนี้นะฮะ คันนี้ ชุดแต่ง เดิมๆนะฮะ ชุดแต่งของ X Series เดิมๆ ส่วนล้อนี่ไฮไลท์อยู่ที่ล้อมากกว่าครับ รถจะสวยไม่สวยก็คืออยู่ที่ล้อนะครับ คันนี้ก็คือใส่ล้อของ K1 นะครับ SF ล้อรุ่นนี้ออฟจะลึกนิดนึงนะครับนี่ฮะแล้วก้านตรง 6 รูนะครับ ใส่ซีรีส์ยาง 2 3 5 4 5 18 นะฮะ แล้วกดหน้าลงมา 2 นิ้วนี่ครับ สวยมากนะครับ สีดำ ส่วนด้านท้ายนะครับล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์265 40 18 นะครับ ด้านหลังนี่ออฟลึกมากนะฮะเนี่ยครับ นี่ แล้วก็มิติของล้อเนี่ยครับ ก็จะมีปิ่มนิดๆนะครับสำหรับการตกแต่งรถ เพราะว่ารถรุ่นนี้จะมีสเกิร์ตรอบคันอยู่แล้วนะครับ ใส่ล้อแบบนี้ก็จะทำให้รถลงตัวขึ้นอีก step หนึ่งนะฮะ ส่วนด้านท้ายรุ่น X Series ก็จะมีสเกิร์ตอยู่แล้ว นี่คือออปชั่นเดิมๆของรถรุ่นนี้นะฮะ ก็คือแต่งก็คือใส่ล้ออย่างเดียวครับสำหรับรุ่นนี้ก็ สวยแล้วก็ลงตัวแบบนี้ ส่วนด้านในนะครับ เอกลักษณ์ของ X Series ก็อย่างที่ แจ้งไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ ของรุ่น X Series ตามเบาะก็จะเป็นเบาะดำแล้วก็ขีบแดงนะครับ แล้วก็มีคอนโซล นี่ฮะ ส่วนมากจะเล่นโทนสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็หลังคานี่ฮะ หลังคาจะเป็นสีดำ สำหรับ ใครที่ชอบการตกแต่งรถนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากนำเสนอนะครับ และที่สำคัญ ลูกค้าที่จะใช้รถช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ รถรุ่นนี้มี2สีนะครับ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะครับ ไม่ต้องรอเหมือนรถรุ่นอื่น ๆนะครับ นี่ฮะ นี่ มีที่วางแก้ว สำหรับเคสนี้นะครับ ลูกค้า อยู่แถวบางกะดีนะครับทำงานอยู่โรงงานแถวบางกะดีนิคมนะครับ จังหวัดปทุมธานี ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ผมอยู่เนี่ย พอดีผมพักอยู่แถวปทุมธานีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเคสนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมารับรถวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้ชมนะครับ ว่าโปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเคสที่เข้ามาเติมเต็มในช่องนะครับสำหรับรถที่เข้ามาแต่งนะครับ แล้วก็ ขึ้น list ไว้ให้นะครับ สำหรับแนวทางของลูกค้าท่านใดที่ชอบการตกแต่งรถก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วสรุปว่ารถคันนี้ถูกใจไหม
โอเคครับ
ถูกใจเนาะ
ครับผม
รถสวยถูกใจก็แนะนำบอกต่อให้หน่อยค่ะไปโรงงานถ้ามีใครชอบก็ แนะนำให้ผมหน่อยแค่นั้นเองเนาะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะเขาเสร็จแล้ว
ได้
นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ พบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ